นิกาตวานากาธมุทระอิวาคาพินิยาจินจายโทจวัจนังชนะกายมาเจสันเตนะโสมาวิธินาชิตวะมุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิสัจจังวิหายมติสัจกวะทะเกตวงวาทาพิโรปิตมนังอธิอันทภูตังปัญญาปฏิปัจจริโตชิตวะมุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานินันโทปนันทพุชคังวิพุท มเหเทงโปเตระเทระพุทธเกนะธรรมพยันโตเหตุปเทสวิธินาชิตวะมุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิโทคาหะเทติพุทธเกนะสุทาตหาทังพระมังวิสุทธิจุติเมธิภกาพิธานังยานาคเทนวิธินาชิตวามุนินโทตัน จะสาภวตุเตชยมังคารานิเอตาปิพุทธชยมังคาราอัตถกทายโยวาจโนทินาทิเนสรเตมะกันทิหิตวานาเนกวิวิธานิจุปัทวานิโม
ขัง
สุขังอธิกมายนโรสปัญโย
มหากรุณิโก
นาโทหิตายสัพพปานินางภุเรตวาปารมีสัพพะปะโตสัมโพธิโมตมังเอเตนะสัจวัจ นะโหตุเตชยมังคารังชยันโตโพธิยาโมเรสกยานังนาทิวัตโนอิวังตวังวิชโยโหหิชยังสุชยมังคเรอปราชิตปันลังเกสิเสปทวิโภคะเรอภิเสเกสะพะพุทธานังอากาปะโตปะโมทติสุนาคตังสุมังคารังสุปะ ตังสุโหติตังสุขโนสุโม
เอาละ นี่ ต่อไปเราคำถวายบูชาพระพุทธ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ อิมัง รูปพยัญชนะ สัมปันนัง สาลีนังโภชนัง อุทกังวรัง พุทธัสสะ ปูเชมะ ยกบาตรยกสำหรับบาตร อิมานิ มะยังภันเต ภัตตานิ สัปปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สัปปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร พร้อมกับของบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับ ภัตตาหาร พร้อมทั้งของบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ รับแล้วเพื่อประโยชน์และความสุขแก่พวกข้าพเจ้าทั้งหลายตลอดกาลนานเทอญ สาธุ